はい、こんにちは。วันนี้จะเรียนคำศัพท์หลายอย่างนะคะはい。えー、会社、会社、会社。
Company บริษัทค่ะ
駅、駅。
Station สถานีค่ะ
ถ้าอยากจะบอกชื่อเอกิก็พรมปนเอกิพรมปนเอกินะคะให้ห้องยาห้องยา
Bookstore ร้านหนังสือค่ะ
จำได้ไหมคะห้องห้องห้องหมายถึงว่า
Book หนังสือค่ะ
อืมแล้วก็ยะหมายถึงว่า
ร้านหรือว่า store ค่ะ
อืมก็เลยถ้าติดกันก็ห้องยะนะคะให้มีเซมีเซมีเซ
Shop ร้านค้าค่ะ
はい。学校、学校、学校。
School โรงเรียนค่ะ
はい、ここです。家、家 หรือうち、うち。
House บ้านค่ะ
はい。家、うちมีสองอย่างค่ะ次。駐車場、駐車場、駐車場。
Car park ที่จอดรถค่ะ
อืม駐車หมายถึงว่าจอดรถจอหมายถึงว่าสถานที่ค่ะ駐車場ต่อไป銀行銀行
Bank ธนาคารค่ะ
はい。会社、駅、本屋、店、学校、家、うち、駐車場、銀行。วันนี้แค่นี้นะคะ。